เรื่องของความตรงเวลาค่ะ อันเนี้ย ยกให้ทั้ง Trendy เลยให้ทั้งบริษัทเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก่อสร้างบ้านก็ตรงเวลานะ คือเสร็จได้จริงๆก่อนเวลาด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็คนที่มาทำงานน่ะตรงเวลาแทบทุกคน
เวลาในการก่อสร้าง 274 วันก็คือ 274 วัน ตรงเป๊ะ เป๊ะทุกอย่างครับ เสร็จก่อนด้วย เราไม่ต้องไปกังวลอะไร คือปล่อยให้เขาทำงานของเขาไปเลย งานออกมาได้ตามที่เราต้องการแน่นอน
มั่นใจอะว่าเขาไม่ทิ้งงานทางบริษัทจัดการให้หมด จบอย่างสบายใจเลย
ดีเลิศบ้านในฝัน
ทำเร็ว เนียบดีแล้วก็เรียบร้อย
การทาสีการฉาบการสกินผิวดีหมดทุกอย่าง
ทางคุณอ่ะมันเนียนกว่านะเนียนก็คือเนี่ยอย่างเขายังมีเขาเรียกว่าสกรีนนะเนี่ยลื่นนะเนี่ย
เรื่องนวัตกรรมต่างๆ ที่ Landy Home ให้มากกว่าคนอื่น
ชูเลยว่าป้องกันแมลงสาบได้
โดยของตัว Cap Plus ตัวนี้เข้ามาช่วยก็เป็นที่ปลอดภัย PM 2.5 แล้วตัวของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีปริมาณน้อยทำให้เรานอนหลับสบาย